ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวรารัตน์ฟาร์มนะครับผม วันนี้มาอัปเดตเรื่องหอยเชอรี่สีทองนะครับผม อี พี สองนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม นี่ครับบ่อ บ่อแรกนะครับนี่ อันนี้บ่อที่สองนะครับ นี่จะเป็นบ่อที่สาม นี่นะครับ นี่ครับเชอรี่สีทองนะครับ พีนี้ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะทำอนุบาลไข่แล้วนะครับผม นี่นะครับ แล้วเราก็จะเก็บไข่ออกนะครับ วันนี้เรามีจำหน่ายนะครับผม ใครที่สนใจ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ นี่นะครับ
开了。
อันนี้ก็เป็น เชอรี่สีทองทั้งหมดเลยนะครับ สามบ่อนะครับนี่ อันนี้ก็ ชุดแรกนะ นี่นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เรามีจำหน่ายนะครับผม อันนี้ก็ มีไข่จำหน่ายนะครับผม นี่นะครับผม ก็กำลังไข่นะครับ แล้วก็จะ จับออกนะครับผมไปอนุบาลนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะจับไอ้ไข่ไปอนุบาลนะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ผมจะแตะเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผม นี่ก็พาพาดูไอ้ หอยเชอรี่สีทองไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นเหรียญสิบนะครับเรียกคัดนะครับผม นี่นะครับผมพอจำหน่ายนะครับใครที่สนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับผม มีไม่เยอะนะครับแต่แบ่งได้นะครับ นี่ก็เหรียญห้านะครับ นี่นะครับ สายเล็กนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็ใส่เหรียญบาทนะครับ นี่นะครับใส่เหรียญบาท ก็ เต็มอยู่นะครับผม นี่เราก็มาแกะไข่ออกนะครับผมเพื่อจะมาฟักอนุบาลนะครับ นั่นเอง นี่เราก็แกะไปแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มาไว้อย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นไข่เชอรี่สีทองนะครับ อันนี้ก็เป็น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เหลืออยู่ สองสาม ฟักนะครับ นะครับเราก็แกะออกจากตรงนี้นะครับผม ก็มาไว้ตรงนี้นะครับเป็น โรงอนุบาลนะครับผม
เอาเงินไปกับไปนั่งทีวี
เด แล้วก็ นี่นะครับวิธีการแกะนะครับผม ทำเบาๆนะครับเดี๋ยวไข่แตกออกนะครับ เห็นไหมครับผม นี่ก็รอให้ฟักนะครับผมประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบวันนะครับผมก็จะ แตกเป็นตัวอ่อนหมดแล้วนะครับ ครับจะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องวรารัตน์ฟาร์มด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ